เฮ้ย เสียงพัดลมใครสารภาพมา
พัดลมกูแหละกูว่าเวลาเปิดแอร์ได้ไหมโบ๊ทให้อัดคลิปแล้วเสียงพัดลมมันเข้าคลิป
เอ๊ะโอ้โหดูมันอ้างโอ้โห
เพราะโบ๊ทโบ๊ทบอกให้ทำ
เอ้ย
แม่เข้าทางจริง
สุดยอด
โบ๊ทโบ๊ทบอกให้ทำโบ๊ทบอกให้อัดคลิปก็เลยเสียงพัดลมมันเข้าคลิปก็เลยต้องเปิดแอร์
ๆสุดยอด
อัดคลิปลง YouTube ไงคุยเรื่องคุยเรื่องเกี่ยวกับดราม่ากระโหนกระแสนะไม่เคยดูฉันเข้าไปกวนตีน
เข้ามากวนตีนกูจะเอากูจะเอาอันนี้ตัดลงด้วยนะ เข้ามากวนตีน
ทำไมคนคนควบคุมประเทศไม่รู้อะไรยังควบคุมได้ฉันไม่รู้อะไรคนคุยไม่ได้เหรอ
โอ้โห
เฮ้ยเอาเรื่อง
โอ้ยไงล่ะ
โทษทีนะไปนะ
โดนไปหนึ่งดอกดิ
ปัมปัมปัมปะระดัมพัมพัม
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนอ่ะสวัสดีครับคุณปิงสวัสดีครับ
ครับ
คุณบอส
ท่านนะฮะ
สวัสดีครับ อ่า หลาย ๆคนอาจจะเพิ่งเคยเจอนะ
ครับ
คุณตัง คุณตังกับคุณบอสเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทโบ๊ทนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แก๊งเดียวกันกับตอนที่เราไปหม้อสาวที่ร้านเลเซอร์นะคะ แก๊งคือแก๊งเดียวกัน
อืมไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย
ใครทำตัวอย่างนั้นวะ
เฮ้ย
ไหนบอกสิใครทำตัวอย่างนั้น
ตังมึงอะไปคนแรกเลยนะ
มันทำแบบนี้ไม่ถูกต้อง
สอนเขาดีเลยแหละ
ฮะ นี่เราแอบขำเหรอเนี่ยไม่ใช่เราแน่
<laughs> ปิ๊งนี่มันมหากาพย์คนดูเป็นล้านล้านคน
ว่า
เรื่องของเราในวันนี้
ใครวะ
คุณพ่อถล่มบ้าน ผัวพังบ้านเนี่ย
คนที่ออกหนุ่มกรรชัยเหรอที่ออกหนุ่มกรรชัยเหรอ
ที่โหนกระแสหนุ่มกรรชัยอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เรื่องใหม่เรื่องปกติเพราะไอ้บอสกับไอ้ตังก็ทำอย่างนั้นตลอด
จริงเหรอ
คือแบบคือไม่ใช่เรื่อง
นั่นไง
เอาล่ะ
ใหม่เลยที่แบบว่าพาผู้หญิงเข้าบ้านแล้วผู้หญิงที่ติดมาจากแบบเป็นเล้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่เรื่องใหม่
อ่า
เหรอ
เอ
เลยเออนี่คือแบบอันนี้จริงๆเป็นเรื่องเป็นเรื่อง
ใช่ใช่เพราะว่าเหตุการณ์
อ
ปกติ
เป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะคือผมไปกับคุณปิ๊งเขา
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงมึง
เมียเขากลับบ้านพอดีไงเขาเลยเฮ้ยบอสฝากก่อนอะไรอย่างเงี้ย
มึงไปกับตังแต่ว่ามึงบอกกูมึงไปกับตังแล้วมึงบอกกู
อ๋อ ที่ร้านอะไรประเทศอะไรไม่รู้อะมันชื่อประเทศประเทศประเทศหนึ่งที่เป็นอาหรับอาหรับหน่อยนะ
ไอ้อ้าวทำไมพี่ตังรู้จักเหรอที่นั่นน่ะว่าแล้วเชียว
ใช่ใช่แต่คือคนที่เล่าให้ฟังคือปิงกับบอสไง
อ้าวแสดงว่าพี่ตังน่ะเคยไปดิถ้าเกิดรู้จักเนี่ย
อ๋ออ้าวปิงก็รู้จักเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะ
พี่ไม่รู้จักเลย
อ๋อแต่รู้รู้ได้ไงเป็นชื่อร้านอ่ะ
คุณคุ้นคุณคุ้นเออขับรถผ่านเนี่ยเพราะปิ๊งยิงปืนเลเซอร์บ่อยตรงห้วยขวาง
อ๋อ
โอ้ขับ
เอาเรารู้ได้ไงอยู่ห้วยขวางอ่ะ
อ๋อ
ปิ๊งไปยิงปืนเลเซอร์ไงก็เลยรู้
ขับพานขับพานก็ดูพวกพวกผู้ชายจังไรอย่างพวกนี้ก็ยังมีอะไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะฮะว่าทำไมมันถึงมีเหตุการณ์ผัวพาเมียน้อยเข้าบ้าน
อ๋อ ไม่มีไม่มี
ฮะ
บ้านะ
เออ
ไม่มีเหรอเอ้ย
มาพูดอะไรถ้าไม่ยอมรับกันกลางรายการใครจะไปทำอย่างนั้นผมไม่ได้ทำคุณ
นี่ <laughs> อ๋อไม่ยอมรับกลางรายการ
ผม ผมทำอะไรผมทำอะไรผมไม่ได้ทำ
เสียงแม่งดูสั่นๆเนาะ
คุณไม่มีหลักฐานนะแต่ผมมีหลักฐานนะ
เนี่ย
ถือว่าคุณกล่าวหานะครับอย่างเงี้ย
ทำไมถึงพี่ตังดูร้อนตัวจังเลยอ่ะแค่คุยกันเล่นๆเองอ่ะ
ผมแค่บอกว่าผมเป็นคนบริสุทธิ์ไงเอาเป็นคนดีคนผมก็ต้องเอาความบริสุทธิ์ของผมคืนใช่ไหมใครจะไปยอมให้ทำอย่างนั้นผมผมเออดีทำงานดีผมก็ดีดิ
อ่า
จาก
กูยังไม่ได้บอกเลยว่ามึงผิดตังเลยมึงรีบไปไหนเนี่ย
เออ เหรอ
กูยังไม่ได้พูดเลยสักคำเลยกูยังไม่ได้พูดสักคำเลยกูแค่
ผมแค่ผมแค่ปกป้องตัวเองก่อน
ที่กูฟังมาเนี่ยผู้ชายเนี่ยคนเป็นผัวเนี่ยเขาพูดมีเหตุผลเขาต้องการให้เอาเมียน้อยเนี่ยเข้ามาช่วยสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนี่เขาพูดมีเหตุผลมึงไม่ฟังเหตุผลเขา
อืม
นั่นดิเมื่อกี้ผมพูดผมก็มีเหตุผลนะผมก็มีเหตุผลว่าผมไม่ได้ทำอ่ะ ผมก็ผมก็มีเหตุผลไงถูกไหม
<laughs> อ๋อ
กูยังไม่ได้พูดเลยเลย
ผมมีเหตุผล
สัตว์อ่า
ผู้ชายรักกับผู้หญิงคนหนึ่งแต่งงานกันมีลูกด้วยกันสองคนแต่งงานกันเป็นสิบกว่าปีมีลูกคนโตอายุสิบสองคนเล็กอายุประมาณห้าหกขวบประมาณนั้น
โอ้ยลูกโตแล้วนะเนี่ยแสดงว่าลูกรู้เรื่องเนี่ยว่าพ่อมีเมียน้อย
อุ้ย
ไม่อันนี้จริงๆนะเว้ยมันหนักนะเว้ยคือลูกไม่ได้เด็กๆนะลูกโตนะแล้วลูกจะแบบรู้สึกยังไงแบบพ่อแบบไม่รักแม่อะไรเงี้ย
อ่ะแล้วตอน อ่ะแล้วมึง
อันนี้เราคุยกันเรื่องครอบครัวไหนนะขอโทษกูกูขอโทษขอโทษคือแบบพอ
มึง
<laughs>
พอพอกูพูดเยอะรู้สึกมันไปเข้าครอบครัวอื่น
เออไม่มีหรอกมันไม่มีครอบครัวไหนหรอกที่จะมีแบบเนี้ย
มีเมียหลายคน
เออมีเมียหลายคน
คือนี่พอดิ
เฮ้ยมัน
<laughs> แค่สองก็ยากอยู่แล้วถ้าพระเพิ่มมาเป็น
อ๋อ
เออ
สามสี่ห้าหกเนี่ยโอ้โหปวดหัว
เฮ้ยใครเขาเพิ่มกัน
โอเคโอเค
ปวดหัว
สามสี่ห้าหกเขาเพิ่มที่เป็นสิบ
เป็นสิบ
อะอะไรอะบอสบอสบอสอะไรเหรอ
นะ
อะไรเหรอบอสไม่รู้เรื่องเลยพูดเรื่องอะไรอะ
ถ้าเกิดบอกอย่างนี้คือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่มันไม่ผิดนะเว้ยแต่แค่มัน
อ้าวทำไมอะทำไมอะพี่
แต่มันเป็นผิดศีลธรรมปะมันก็คือมันคนแค่มุมมองว่าการมีสองเมียมันผิดแต่จริงๆมันไม่ผิดนะแต่แค่มันผิดศีลธรรมความเป็นมนุษย์ปะ
เพราะว่าอย่างอย่างในบางความเชื่อก็เชื่อว่าผู้ชายเป็นใหญ่ฉันต้องบอกเป็นความเชื่อเก่าเช่นแบบฝั่งมุสลิมอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ใครจะมีเมีย
ผู้หญิง
มี
หลายคน
ด้อยกว่า
มีเมีย
อืม
มากๆแบบผู้ชายมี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 ภรรยาได้หลายคนอะไรเงี้ย
มีเมียหลายคน แต่ผมเห็นมุสลิมปกติก็มากสุดก็สามสี่คนก็เยอะแล้วนะ
อืม
สี่คนเขาไม่ได้สี่คน
มันเขา เขาอาจจะแบบมีเยอะได้แต่บางศาสนาก็มีได้มากสุดกี่คนนะ
สี่คนสี่คน
สี่คนเออแต่
สี่คน
แต่อย่างแบบเมื่อกี้พี่ตังบอกว่าจริงๆแล้วการมีเมียน้อยเนี่ยมันแบบไม่ได้ผิดมากอย่างนี้ต้องถามว่าแฟนของพี่ตังอะรู้ไหมว่าพี่ตังได้คิดแบบนี้อันนี้ได้ confirm นิดนึง
บาง เออเออต้องถามงี้ดีกว่า
อ๋อไม่รู้เหมือนกันนะแต่แค่คิดว่าในส่วนตัวเราเราก็คิดว่ารู้สึกว่ามันมันถ้าเกิดคนที่อยากจะมีที่เขาคุยแล้วเขาเข้าใจกันอ่ะมันก็ไม่แปลกนะไม่งั้นก็จะ
แต่ว่าถ้าเกิด
เอ้ยมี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 
มีคนที่เขา ออกรายการที่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมีแฟนสองคนเหรอ
เออมีมีเคยเห็น
ใช่ใช่ใช่
อ้าวใช่ป่ะ
เคยเห็น
อ๋อเคยเคยเคย
เออ
ใช่ไหมดังนั้น
เคยเคย
ใช่ใช่
ก็คือมองว่าจริงๆมันผิดแค่ศีลธรรมนะ
แต่ถ้าจะมีคนที่สองได้คนแรกก็ควรอนุญาตแบบก็แต่งงานแล้วก็มีลูก
ต้องยอมรับ
ใช่
แล้วอ่ะ
ก็
ใช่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 ก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
อันนี้คือถ้าเราถ้าเราพูดว่าผู้หญิงคนแรกอะโอเคก็ไม่ผิดอย่างแบบกรณีเนี้ยคือผู้หญิงคนแรกไม่ยอมแล้วก็มีลูกแล้วด้วยไงไม่ค่อยสบายใจ
คือแต่บางครอบครัวกูก็รู้สึกว่าคนแรกอ่ะก็ไม่ได้ยอมนะ
อย่างมึงวันนี้อันนี้กูยกตัวอย่างกูถาม
กูไม่มีกูไม่มี บางครอบครัวคนแรกก็ไม่ยอมแต่ก็
เออ
อืม
ยังฝืนเอาเข้ามาตอนแรกอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้าง
เหมือนคุ้นๆเลยนะโบอสเขาเข้าเวรเนี้ยก็ไม่รู้แต่คือก็ยังจะไปเที่ยวคือเขาเข้ากะอยู่ก็เออ
ฮะ โอ้ตาย เออบางบางบางครั้งเออ
ทำไมถึงทำอย่างนี้วะนะ
บางบางครั้งเขาทำงานอะไรอย่างเงี้ยทำงานไม่ค่อยเป็นแบบเวลาเอ้ยเดี๋ยวพี่ตังกูไม่ได้ไม่ได้พอพอกูไม่ได้พอ
เออ
<laughs> ปิ๊งปิ๊งเป็นไรสะอักอะ
พอพอ พูดพูดเยอะแล้วเข้าตัว
คนเข้ามาฟังอ่ะไม่ได้ด่าแล้วนะผู้ชายอ่ะคนนั้นด่าพวกเราเนี่ย
แปลกๆนะ
ด่าพวกเราเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
อย่าใช้คำว่าพวกครับผมไม่ได้อยู่ในเครือข่ายนะ
ครับคุณบอสคุณไม่เคยมีการขอเมียน้อยเข้ามาอยู่ในเมียหลวงคุณไม่เคยเลยครับเพราะคุณไม่เคยมีเมียเดียวคุณแบ่งชนชั้นไม่ได้คุณให้
อืม ใช่ ว่าไปดีกว่าว่า
คุณให้เมียหนึ่งเมียสองเมียสามเมียสี่เมียห้าเมียหกเท่ากันหมดเลย
อ่าเขาเรียกว่าสิทธิความเป็นมนุษย์ต้องเท่าเทียมกัน
อ่า
อ๋อ
เรื่องเนี่ยมันเริ่มมาจากเขารักกันใช่ไหมฝ่ายเมียหลวงเนี่ยบอกว่ารักกันดีมากมาเป็นสิบ
ต่อต่อ
อ่า
กว่าปีไม่เคยมีปัญหานอกจงนอกใจไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยอยู่มาคืนดีวันดีเริ่มรู้สึกผัวเปลี่ยนไปกลับบ้านดึกไม่ตอบไลน์ไม่รับโทรศัพท์อะไรอย่างนี้บ้างรู้สึก
ฮะ อืม
อันนี้คือผัวเขาใช่ป่ะไม่ตอบไลน์ไม่รับโทรศัพท์นี่กูย้อน
เปลี่ยนไป อ่าผัว กูไปทางไหนดีวะ
ผัวใช่ไหม
ถ้าเกิดกูจะตอบว่าอ๋อผัวกูกูก็จะยิ่งแปลกๆเข้าไปใหญ่
ผัว <laughs> เออนั่นดิแม่งชงมาผัวเขาใช่ไหม
นึกออกปะ นึกออกไหมอ๋อผัวกูนะอ๋อคือสรุปว่ากู
เอ๊ะ
แล้วกูถาม confirm confirm กู firm
มีเมียด้วยแล้วกูก็มี ผู้ชายอีกทีนึงเหรอ
ใช่ใช่ใช่ผัวเขาแล้วทีนี้ก็เริ่มมาระแคะระคายแล้วก็สอบถามผัวก็เลยเหมือนแบบ
อ่ะตามนั้น
ยอมรับตรงๆว่าเอาเมียน้อยเข้ามา
ถามขอถามหน่อยเอาเข้ามานี่คือหมายความไงเอาเข้ามาอยู่ในบ้านเลยเหรอ
เอาเข้ามาคืออยากเอาเข้ามาอยู่ในบ้านถูกต้อง
แค่อยากแต่ยังไม่ได้เอา
โอ้
อยาก
เข้ามา
ยังไม่เข้ามาขอเมียยอมรับกับเมียว่าเออมีคนคุยคือแบบมีคนหนึ่งจริงๆคือตอนแรกอะเหมือนเหมือนยังไม่ได้ยอมรับด้วยนะตอนแรกมีการเมียเนี่ยอยากขายของออนไลน์หาคนแนะนำให้ก็เอาเมียน้อยเนี่ยมาแนะนำให้เมียน้อยตอนแรกยังไม่รู้ด้วยนะว่าเป็นเมียน้อย
อ๋อ
ผมไม่รู้เป็นเมียน้อย
เออ
เมียน้อยรู้ไหมว่านี่คือเมียหลวง
เขาไม่รู้ว่าเป็นเมียน้อยเพราะเขาบอกว่าจะเอามาทำกับข้าวหรือไม่ไหนว่าใช่ปะให้มาทำเป็นแม่บ้านหรืออะไร
ตอนแรกเขาจะตอนแรกตอนแรกไม่ได้ทำกับข้าวตอนแรกเนี่ยจะเอามาให้สอนงานเกี่ยวกับการขายออนไลน์ก่อนตัวเมียหลวงก็ไม่รู้ว่าเนี่ยคือเมียน้อยทีนี้ไอ้ตัวผู้ชายเนี่ยซักไซไปมาเนี่ยเมียหลวงจับได้ว่าเอ้าสรุปคนที่ผัวกูให้มาสอนเนี่ยเป็นเมียน้อยคุยกัน
สรุปคือเมียหลวงจับได้ไม่ใช่เขาบอกเองถูกปะ
อ่า
ถูกต้อง
คนเป็นผู้หญิงนี่ฉลาดว่ะเพราะเรื่องการมีเซนส์เนี่ย
เออนั่นดิใช่ใช่ใช่
อ่า
อืม
ฉลาดแม่เมียมึงฉลาดไหมอ่ะ
อย่างบางคนเนี่ยหายไปทั้งคืนยังจับได้นะโอ้โหขนาดเพื่อนเตรียม
อืม
เออจริง
แล้วเนี่ยไม่รอด
อ่ะอันนั้นไม่อันนั้นไม่ต้องใช้เซนส์ก็ได้
เออแต่
เออทำไมคุณไปด่าเขาล่ะงั้นล่ะคุณคุณโบ๊ท
<laughs>
พอโดนจับได้ปุ๊บบอกเลยบอกเมียหลวงเลยขอเอาเข้ามาได้ไหมขอเอาเข้าบ้านเลยตอนแรกเมียไม่ยอมเกิดการทะเลาะด่ากัน
ต่อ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  เออ คนจริงไง คนจริง เออใครยอมก็บ้าแล้วไอ้เหี้ย
เออทะเลาะด่ากันผัว
เดี๋ยวถ้าทำไมใช้คำว่าตอนแรกแสดงว่าตอนหลังเขายอมเหรอ
ผัว ตอนหลังไม่ยอม
แล้วถามกลับกันแล้วถ้าเกิดเมียพวกมึงยอมอ่ะ
ไม่มีทางคือผมอ่ะไม่มีคำถามนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
ก็คือจะไม่เอาเข้า
อ๋อ
ไม่ให้เขารู้สิไอ้เหี้ย
<laughs>
มึงอ่ะพวกมึงอ่ะควายต้องให้กูสอน
ก็คือคลิปหน้าก็จะไม่มีเราแล้วเพราะว่า
เนี่ย
ไม่มีแล้วไอ้กูตาย
เมียจับได้ก่อนใช่
ตัวผัวเนี่ยตัวคุณต้นเนี่ยเอาเข้ามาเนี่ยเอามาสอนงานเมียด้วยเมียหลวงเนี่ยทำกับข้าวไม่เป็นนี่ทำเป็นด้วยเนี่ยทำเป็น
อ๋อ
โอ้แม่งด่า
เนี่ยบอกว่าจะจะเปิดร้านอาหารเพิ่มด้วยบอกว่าเวลาแม่ครัวขาดเนี่ยทำไงเมียทำอาหารไม่เป็นนี่เอาเมียน้อยมาทำอาหารเป็น
ด่าอย่างนี้
ถือว่าแก้ปัญหาได้ดี
เออนี่คือการแก้ปัญหา
ถ้าเกิดคุณปิ๊งเป็นเมียคุณปิ๊งจะตอบไงครับกับปัญหานี้แบบเขาเอาเมียน้อยมาขิงแล้วคุณปิ๊งจะตอบว่าอะไร
โอ้ถ้าเขาขิงเรื่องทำอาหารก็ถามว่าทุกวันนี้แดกตีนยังไม่อิ่มใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ถ้าเกิดคุณปิ๊งเป็นเมีย
คือ
เออว่ะ
ไม่คือแล้วว่าเมียหลวงเขาตอบแรงมากนะตอนตอนตอนที่บอกว่าวันเนี้ยลูกเองลูกตัวเองอ่ะกินอะไรเคยรู้บ้างไหมอะไรเงี้ยเอาให้รู้ก่อนว่าลูกตัวเองกินอะไรวันนี้โอ้โหแม่ง
เออ เออ
ได้ได้จริงได้จริง
เออ
ตรรกะเขาอะเกือบถูกแล้วแต่ว่าเขาเอาเมียน้อยที่ทำอาหารมาไม่พอบ้านเดี๋ยวสกปรกต้องเอาแม่บ้านมาเป็น
ฮะ
ในบ้าน
เมียน้อยด้วยต้องหาอาชีพแม่บ้านด้วยเอาแบบทำงานบ้านได้
อ่า
ไม่พอไม่พอเดี๋ยวเหนื่อยขับรถต้องเอาแบบคนขับรถมาเป็นเมียน้อยด้วยเขาจะได้แบบเผื่อเผื่อทุกช่องทาง
โอ้เออพูดถูกมันจะได้มีครบ
เออ
เออเขาต้องตรรกะอย่างนี้เออ
เปิดบริษัทอะไรเหี้ยจริงผู้ชายอารมณ์แบบว่าหลงอ่ะแล้วก็ไม่ยอมเลิกอะไรเงี้ยเราว่ามันแบบหัวปักหัวปั๊มอะนะก็เลยแบบเอาอะไรก็ได้ให้ให้ได้อยู่ด้วยกันอ่ะ
เออ ก็คือสืบสืบ คือเขาสืบไปสืบมาเมียหลวงเนี่ยถามเลยเฮ้ยเนี่ยมาเป็นเมียน้อยเนี่ยรักเขาใช่ไหมจะอยู่กับเขาใช่ไหมเนี่ยคบกันแล้วใช่ไหมเมียน้อยเลิกรักบอกว่าไม่ได้รัก
อ้าวทำไมอ่ะ
กูดูในรายการเลิกรักเอ๊ะทำไมเลิกรักวะหนูหนูหนูขายกูเริ่มงงแล้วขายขายเสื้อผ้าออนไลน์ครับเอ๊ะเป็นอะไรมีหนุ่มกรรชัยชงมาเลยขายมะม่วงใช่ไหมเขาก็ขายมะม่วงมันก็อร่อยดีนี่หว่าคุณต้นเขาเป็นลูกค้าหนูค่ะกูนี่ฮะ
เออ รู้ขาย โอ้โห
ลูกค้าประจำมาขายมะม่วงไงอ่ะ
เออมะม่วงอร่อยอ่ะลูกใหญ่เฮีย
เออใช่
ปกติอ่ะเขาบอกว่าคุณต้นเนี่ยชอบมาซื้อกินไง
กะปิแหละเค็มๆ
เขาก็เลยขายมะม่วงทีนี้เข้าใจแจ่มแจ้งเลยว่าทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงแบบพูดตอนแรกว่าแบบไม่ได้รักไม่ได้แบบจะคบด้วยแต่ผู้ชายหลงหัวปักหัวปั๊มก็คือเป็นอย่างที่แบบไอ้บอสชอบทำไปแบบไปซื้อมะม่วงกินไงบอสไปซื้อมะม่วงกินแล้วบอสก็แบบหลงไงหลงแล้ว
อ้าว ขอ ความเปรี้ยว
ใช่หลงความเปรี้ยวความเผ็ดเด็ดก็เลยอยากเอาเข้าบ้าน
คนเลิกนะบอสต้องเลิกนะ
ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนี่คือพวกมึงหิวใช่ไหม มึงตอบกูไปคือมึงหิว
<laughs>
<laughs> นั่งฟัง
เออยิ่งพูดยิ่งหิวนะเหมือนมาคุยเรื่องอะไร
เออ
เออขาดน้ำปลา
มะม่วงอ่าว
ไม่ไม่คือแต่ว่า
หวานนะ
มีเผ็ดนี่
ปิ๊งมึงอยากได้ผู้หญิงมาลองสอบถามความรู้สึกบ้านไม่เหรอเอาเมียไม่อยู่นี่ก็เอามาเปิดตัวเลยคนที่อยู่
เออทำไม ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีโอ้โหไม่มีโอ้โหไอ้เหี้ย
เอาไม่เหรอ <laughs> เอาไม่อีกคนนึงไงที่มึงชอบเล่าให้ฟังอ่ะ
ไม่มีคนนั้นน่ะคือมึงอะแนะนำเองไงไอ้โบ๊ทคือมึงอะจีบเขาไม่ติด
อ่ะก็ใช่ไงก็กูแนะนำให้มึงไง
มึงอะจีบเขาไม่ติดไงตอนแรกมึงจะจีบก่อนแต่แฟนมึง
ปิ๊งปิ๊ง
อ๋อ
จับได้ยกให้กูเฉยแต่กูไม่เอากูเป็นคนดีอะไรพี่ตัง
ปิ๊ง อย่าลนลูกอย่าลน
อ๋อแล้วไปโทษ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 
<laughs> เหมือนเมียหลวงเขาอยากจบแต่ว่าผู้ชายเขาก็เหมือนไม่จบ
แต่จบคือเลิก
ก็คือสุดท้ายได้หย่าตอนนะตอนนี้คือหย่ากันแล้วผู้ชายก็ยังเหมือนลาวีอ่ะยังแบบคือเขาอยู่ไม่ได้เขาบอกว่าเขาต้องการแบบมาเป็นแพ็กสามอ่ะเขาต้องการแบบเขาไม่ต้องการพ่อแม่ลูกอ่ะเขาต้องการพ่อแม่แม่ลูกอ่ะ
ก็แท็กซี่ดีนะ
เบิ้ลไอ้เหี้ยเบิ้ล
<laughs> ต้องการแม่เบิ้ลใครจะไปยอมเนาะผู้หญิงไม่ค่อยมีใครยอมหรอก
ใช่ใช่เขาก็อยากเป็น
ครับ
number one แหละไม่มีใครที่แบบเออ
เออใช่เขาอยากเป็นคนเดียวอ่ะอยากเป็นแบบโอ่ลี่อ่ะโอลี่อ่ะโอ
ใช่ใช
โอลิแฟน
ลี่แฟน
เออ
พอใจยังไอ้เหี้ยต้องให้เล่น
<laughs>
ต้องให้เล่นสักหน่อยเดี๋ยวมันเบื่อไอ้สัส
เป็นคุณอ่ะตังจะยอมรับไหมเอา
เป็นกูเหรอเอาจริงๆเลยเหรอ
เออมึงจะเอาเข้าบ้านไหม
<laughs>
อ่ายังไงยังไงตังยังไงก็พูดมา
เออจะยอมรับเอาเข้าบ้านไหม
ไม่ คือด้วยความที่พี่เป็นคนที่ open มากไงสามคนคงไม่อ่ะคือคงไม่คงไม่เป็นอย่างนั้น
สามคน
ไม่ไหว
เออ
ใช่
ใช่ป่ะมันเหนื่อยเนาะ
เออสามคน
ไม่
เออน่า
คงไม่
ไม่มีตังค์จะจ่ายแล้วไม่ไหวแล้ว
จะเหนื่อย
<laughs> ถ้าเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้เอาตังค์ไหนจ่ายคุณ
เหี้ย
แล้วถ้าผู้หญิงที่เข้ามาอีกคนเลี้ยงอ่ะเลี้ยงมึงอ่ะ
เออถ้าผู้หญิงเลี้ยงอะ
โอ้ตอบได้คำเดียวว่า
บอกบอกเลยให้รอ
ต่ออะไรครับ
ให้รอรอเขา
บอกให้รอรออะไรอะไปดีรอเหี้ยอะไร
เอ้ย
เขาเลี้ยงอยู่แล้วจะบ้าจะบ้าไม่ใช่อย่างนั้นก็คือมันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกหรอกในความคิดผมนะแต่แค่มันอยู่ที่ว่าฝ่ายไหนที่จะยอมรับได้ฝ่ายไหนได้มันเหมือนกับคนชอบขับรถอะบางคนชอบขับรถบางคนชอบขับมอเตอร์ไซค์ถามว่าอะไรผิดอะมันไม่มีอะไรผิดไงถึงจะมีตังค์ซื้อรถแต่ก็ไม่ซื้อแต่ก็ยังชอบขับมอเตอร์ไซค์เพราะความเร็วเพราะความอะไรคือมันชอบในแบบของแต่ละคนนะ
มันอยู่ที่ความชอบ
ใช่ใช่ใช่ถ้าถาม
มันต้องตกลงกันด้วยบางคนเนี่ย
ถ้าถามผมใช่ใช่
ชอบผมสั้นต้องเป็นผู้หญิงผมสั้น
อ่ะมัน มันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกหรอกแต่แค่ เฮ้ยไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว
ไปมันร้อน
แต่คือแต่คือทั้งทั้งหมดทั้ง
คนชอบผู้หญิงผมสั้นน่ะมีทั่วประเทศปิ๊งจะปิดไปไหน
อืม
มันมีเยอะแยะ
เออหมดทั้งหมดทั้งมวลแหละก็คือไม่มีใครอยากมีคนที่สามหรอก
ไม่ กล้องกระตุกกล้องกระตุกขอโทษกล้องกระตุก
หรือบางคนแบบชอบผู้หญิงชอบแต่งตัวแฟชั่นบางคนชอบให้แต่งชุดไทยทั้งวี่ทั้งวันเออ
มีคนแบบนั้นด้วยวะแต่งชุดไทยทั้งวี่ทั้งวัน
เขาอาจจะเป็นแบบแสดงละครเวทีโชว์อะไรอย่างงี้ไงปัญหาอยู่ตรงที่ผู้ชายอ่ะรู้แหละว่าผิดรู้แหละว่าเอาเข้ามาแล้วเมียไม่เอาแต่ในท้ายสุดมันรับไม่ได้ไงไปถล่ม
แต่อ๋อ
อืม
บ้านเห็นไหมเห็นเห็นรูปภาพกันไหม
ไม่เห็นเลยครับยังไม่ได้ดูเออ
ไม่เห็นเลย
เดี๋ยวเอารูปภาพขึ้นโชว์ให้ดูเห็นปะ
เห็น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 
เห็นยังเนี่ยก็คือบ้านสภาพบ้านเป็นอย่างนี้
ใช่เหรอ
เออสภาพบ้านเป็นอย่างนี้เลย
เฮ้ยทำไมบ้านพังเนี่ย
แล้วเขา
นี่คือรูป
ทำไมอ่ะ
ถล่มด้วยอะไรวะนะ
จริง นี่คือบ้านผู้ชายทำคนเป็นผัวทำนี่
คือผู้ชายทำเหรอหรือใครทำ
แล้วผู้ชาย
ทำทำไมอ่ะ
สภาพบ้าน
ยอมรับป่าวว่าผู้ชายทำ
ทำเขายอมรับสิก็
ทำทำไมอ่ะ
ก็เขาบอกว่าเขาอยู่ไม่ได้ผู้หญิงอะผิดผู้หญิงอะไม่เข้ามาคุยกับเขาเออผู้หญิงไม่ยอมคุยกับเขาไม่ตกลงให้อะไรให้เรียบร้อยเนี่ยเขาทนไม่ไหว
ก็ไม่ได้เรียกว่าคุยแล้วนะเดี๋ยวนี้เขาเขาก็คุยกันจบไปแล้วอ่ะ
เออ
แต่
ประเด็นมันจบไปแล้วมันก็ไม่
แต่ผู้ชายบอกว่าแบบสิ่งสำคัญสำคัญสำคัญเนี่ยเขาไม่ได้ทำลายนะพระของเล่นลูกอะไรเงี้ยเขาจะไม่ทำลายนะ
เอา
แล้วเขาทำลายอะไรเนี่ยกระดาษ
เขาบอกว่าเขามีแค่กระดาษเนี่ยแหละมันไม่มีอะไรมีแค่กระดงกระดาษก็มึงก็เห็นสภาพอะพาเมียน้อยเข้าบ้านไม่ได้นี่คือไม่ทำอะไรนะเพราะฉะนั้นนะเว้ยเพื่อนเราเป็นลูกผู้ชายเราก็ต้องช่วยเหลือกันปกป้องกันว่าอะไรดีอะไรไม่ดีใช่เรื่องเนี้ยไม่ดีเราควรบอกกันผมผมยาวไม่ดีผมสั้นดีกว่า
ใช่
ฮะ
เฮ้ย
แค่นี้นะกูไปละ
เฮ้ย
แต่ถ้าเธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่